สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำข้อสอบค่ะ เป็นข้อสอบอนุกรมเนาะอ่าไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้จะมีต่างจากข้อที่ผ่านมาก็คือ จะมีตัวอักษรนะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะอ่าไปดูกันเลยค่ะ วิธีการดูก็ให้ดูแยกส่วน ดูตัวแรกก่อน แล้วค่อยไปดูตัวอักษรนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูตัวเลขใหม่อ่าทีนี้ลองดูซิ จากสามเนี่ย ไปสาม และจากสามไปสี่ ห่างกันเท่าไหร่คะ สามไปสาม คือเท่าไหร่เอ่ย บวกศูนย์ใช่ไหม สามไปสี่ล่ะ บวกหนึ่ง และสี่ไปหกเป็นบวกสอง อ่ะ ทุกคนจะเห็นและเห็นความสัมพันธ์มันบวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง แสดงว่าตัวถัดไปก็ต้องบวกอะไรคะ ก็ต้องบวกสามใช่ไหม แล้วหกบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เลขเก้า อ่ะ แสดงว่าตัวแรกของเราจะเป็นเลขเก้าและ อ่า ถ้าเราจับ concept ได้ เราก็เหมือนจะตัด choice ได้ แต่เพื่อความชัวร์เราไปดูตัวถัดไปนะคะ อ่ะ ไปดูค่ะ ตัวอักษรก็คือตัวภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ B จาก B ไป D เนี่ย B ไปอะไรคะ B ก็ต้องไปอะไรก่อน C ใช่ไหม แล้วถึงจะไป D อ่ะ เราก็มาดูต่อจาก D ไป G เนี่ย มันผ่านตัวเลขอะไรบ้าง D แล้วก็ E แล้วก็ F อ่ะ ต่อไปจาก G ไป K ค่ะ G แล้วก็อะไรคะ H I แล้วก็ J แล้วก็ถึงไป K ใช่ไหม อ่า ทีนี้ทุกคนจะเห็นความสัมพันธ์และ จากตัวแรก C ตัวเดียว หนึ่ง มา แล้วก็มา E F ก็คือ สอง ตัว ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น สาม ตัว H I J ใช่ไหม ตัวถัดไปก็น่าจะเป็นอะไรคะ สี่ ตัวนั่นเอง เราก็นับต่อจาก K ไปเลย สี่ ตัว K K แล้วก็อะไรคะ L M N O แสดงว่าตัวถัดไปก็คือตัวอะไรนั่นเอง ตัว P อ่า จะเห็นแหละ แสดงว่ามีข้อเดียวก็คือตอบข้อสี่เลยใช่ไหมคะ แต่เพื่อความชัวร์อีกทีนึง อ่า ลองมาดูตัวสุดท้ายสิ มันมีความสัมพันธ์อะไรนะคะ ดูเลขสี่นี้ เลขเก้าค่ะ เลขสิบหก และเลขยี่สิบห้า ถ้าเราเจอโจทย์เยอะๆ ตัวเลขเยอะๆ เราจะเห็นความสัมพันธ์ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเลขยกกำลังนะคะ อะไรเอ่ย ยกกำลังแล้วได้สี่ ก็คือเลขสองยกกำลังสองนั่นเอง เก้าก็คือสามยกกำลังสอ ง สิบหก ก็คือ สี่ ยกกำลังสอง และ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ยกกำลังสอง นั่นเองค่ะ สรุปแล้วตัวสุดท้ายมันก็น่าจะเป็นอะไรคะ หก ยกกำลังสอง แล้ว หก ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ สิบสอง นะคะ หก ยกกำลังสอง คือ หก คูณกัน สอง ตัว นั่นคือเลข หก หก เป็น สามสิบหก เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อไหนคะ ข้ององูนั่นเอง อ่า ลองดูนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่ขั้นตอนมันเยอะนิดหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าเราคิดได้ไวขึ้น เราก็จะทำไวขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ